สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่ราชอาณาจักรเดนมาร์กเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทยแล้ว
วันที่ 17 กรกฎาคม 2567 เวลา 8:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรเดนมาร์ก ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องซาลอน 4 โรงแรมดองเกลือแตกรุงโคเปนเฮเกน พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสิริลักษณ์นิยม เอกอัครราชทูตณกรุงโคเปนเฮเกนและคู่สมรสตลอดจนผู้ปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรเดนมาร์กระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 กรกฎาคม 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร Experimentarium ศูนย์การเรียนรู้และฝึกทักษะทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็ก อาคาร Experimentarium มี 4 ชั้น รูปทรงเหมือนกล่องกระจกโปร่งใสหลายใบซ้อนกัน เชื่อมโยงพื้นที่ภายในอาคารกับสิ่งแวดล้อมภายนอก ชั้นล่างเป็นอิฐสีแดง ชั้นบนกรุด้วยอลูมิเนียมทำจากกระป๋องเบียร์ แสดงการประสานกันระหว่างสิ่งเก่ากับใหม่ อดีตกับอนาคต และธรรมชาติกับวิศวกรรม บริเวณโถงกลางอาคารมีบันไดรูปโครงสร้าง DNA เชิญชวนให้ขึ้นไปสำรวจและเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆรัฐบาลเดนมาร์กร่วมมือกับภาคเอกชนและมูลนิธิต่างๆ คิดวางแผนออกแบบและจัดหาทุนสร้าง Experimentarium ขึ้นในปี 2534 เพื่อเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ชั้นนำสำหรับเด็กและผู้ปกครองของเดนมาร์ก ให้เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปมีที่ศึกษาค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ ไม่ต้องการให้เด็กนั่งอ่านตำราเฉยๆ แต่ให้เรียนรู้อย่างสนุกสนาน เล่นสนุกไปพร้อมๆกัน และให้ผู้ปกครองมาเรียนรู้ รู้จักสอนลูกหลานได้ สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ในปี 2561 นิตยสาร Time จัดอันดับให้ Experimentarium เป็นหนึ่งใน 100 สถานที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ประสบการณ์ที่คุ้มค่าการเดินทางไปเที่ยวชม หรือ World's 100 Greatest Places and Experience Worth Traveling for นิทรรศการมี 16 หัวข้อ ใช้สื่อเรียนรู้ทันสมัย เด็กและผู้ใหญ่สามารถทดลองเล่น สัมผัส และมีส่วนร่วมเหมือนเข้าไปค้นคว้าอยู่ในโลกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเล่นเพลิดเพลินไปพร้อมๆกันอาทิ The Biosphere แสดงความหลากหลายทางชีวภาพและธรรมชาติป่าในเดนมาร์ก มีอุปกรณ์ให้ทดลองเสมือนเข้าไปอยู่ในป่า Labyrinth of Light เป็นเรื่องแสงสีเงาและหมอก การควบคุมแสงในคอลัมน์แสง และการเล่นดนตรีพิณเลเซอร์ Bubblarium เรียนรู้เรื่องฟองสบู่แบบต่างๆ และศาสตร์ของฟองสบู่ The Beach แสดงการกัดเซาะและระดับน้ำขึ้นน้ำลงของทะเล The Pulse Plaza และ Under Your Skin แสดงเทคโนโลยีทางชีววิทยาศาสตร์และร่างกายมนุษย์ The Port แสดงการขนส่งระหว่างประเทศกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สาธิตการขนส่งคาร์โกบอลจากเดนมาร์กไปยังภูมิภาคเอเชียด้วยมือหมุน Miniverse เป็นเมืองจำลองให้เด็กอายุ 1-5 ปี สัมผัสประสบการณ์และสภาพแวดล้อมในชีวิตประจำวัน Experimentarium ต่างจากพิพิธภัณฑ์ยุคเก่าที่ให้คนมายืนอ่านเนื้อหา ทุกคนสามารถจับต้องอุปกรณ์เครื่องเล่นแต่ละชนิดได้อย่างอิสระ ช่วยกระตุ้นให้เด็กอยากเรียนรู้ อยากเห็นและทดลองเล่น ใช้มือสัมผัสและหาหนทางเอาชนะปัญหา ทำให้เด็กเข้าใจและจดจำจากการได้เล่น เกิดความคิดสร้างสรรค์ เกิดแรงบันดาลใจ Experimentarium จึงเป็นแหล่งเรียนรู้ผ่านการเล่นของชาวเดนมาร์กทุกเพศทุกวัย เวลา 13:37 น.เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานแคสทรอป กรุงโคเปนเฮเกน เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 951 เสด็จพระราชดำเนินจากราชอาณาจักรเดนมาร์ก นิวัตประเทศไทย เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในตอนเช้าของวันนี้เวลา 6:33 น.มีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจอัยการแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่ราชอาณาจักรเดนมาร์ก การเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรเดนมาร์กเพื่อทรงเปิดการประชุมพันธุ์พฤกษชาติประเทศไทยครั้งที่ 19 เป็นการประชุม เพื่อให้นักวิจัยเสนอผลงาน
This time is Aarhus University.
และ ฟังความคิดเห็นผู้อื่นใน
It is my great pleasure to meet all
ประเด็นที่แตกต่าง ปัจจุบันมีวิทยาการสมัยใหม่เพิ่มมากขึ้นช่วยแก้ปัญหาความคลาดเคลื่อนของอนุกรมวิธานการบันทึกข้อมูลและเผยแพร่ทางเว็บไซต์ช่วยให้งานวิจัยรวดเร็วและถูกต้องมากขึ้นรักษาธรรมชาติได้มากขึ้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสนพระราชหฤทัยด้านพฤกษศาสตร์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์
It my 87. Some are native and some from
ทรง ริเริ่มให้มี โครงการพันธุ์พฤกษชาติประเทศไทยมานานกว่า 60 ปีทรงพระราชอุตสาหะประสานความร่วมมือกับนักพฤกษศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุ์พืชชนิดต่างๆรวมถึงส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีกับสถาบันการศึกษาชั้นนำต่างๆทั้งในเอเชียและยุโรป
She's online.
พระราชทานทุนการศึกษาเพื่อสร้างบุคลากรไทยให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอนุกรมวิธานพืชเพิ่มมากขึ้นทำให้เกิดความร่วมมือทางนานาชาติค้นคว้าวิจัยพันธุ์พฤกษชาติในประเทศไทย ปัจจุบันโครงการพันธุ์พฤกษชาติประเทศไทยดำเนินงานสำเร็จลุล่วงไปแล้วประมาณ 7,500 ชนิดหรือ75%เผยแพร่ข้อมูลพันธุ์พฤกษศาสตร์ชาติแบบออนไลน์ให้ผู้สนใจค้นหาข้อมูลได้สะดวกและถูกต้องทั้งนี้แผนงานในอนาคตคาดว่าการประชุมเพื่อฉลองการปิดโครงการจะจัดที่ประเทศไทยในช่วงปลายปี 2570 เดนมาร์กเป็นประเทศที่ส่งเสริมให้ประชาชนมีอิสระทางความคิดสร้างสภาพแวดล้อมให้เกิดการเรียนรู้นอกห้องเรียนอยู่เสมอมีพิพิธภัณฑ์แสดงชีวประวัติบุคคลสำคัญของประเทศสื่อให้ผู้ชมทราบความพยายามในการรักษาอดีตเพื่อศึกษาให้รู้ตัวว่ามีคุณค่ามีรากเหง้าจะได้พัฒนาต่อไปอย่างมีแนวคิดมีทิศทาง รัฐบาลเดนมาร์กยังเห็นว่าการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดเวลาเป็นเรื่องสำคัญจึงสร้าง Experimentarium เพื่อเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ชั้นนำส่งเสริมให้ประชาชนได้เรียนรู้ผ่านการเล่นฝึกสมองทำให้รู้จักคิดรู้จักแก้ปัญหาเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างมีความสุขตระหนักถึงการปฏิบัติต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมีความรับผิดชอบ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ที่จังหวัดปทุมธานี เวลา 7:49 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังวิทยาลัยอาชีวศึกษาปทุมธานี อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อป้องกันและควบคุมการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นโอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายสัตวแพทย์จุลชาติจุลเพชรปศุสัตว์จังหวัดปทุมธานีเฝ้ารับพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 500 โดส เพื่อนำไปฉีดสำหรับสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้สุนัขและแมวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าในท้องถิ่นพร้อมกับส่งฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้สุนัขของประชาชนและส่งผ่าตัดทำหมันสุนัขร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ภายในรถผ่าตัดเคลื่อนที่รวม 17 ตัวเพื่อควบคุมและลดจำนวนประชากรสัตว์ที่อาจเป็นพาหะนำโรคพิษสุนัขบ้ามาสู่คน นับเป็นพระภารกิจสำคัญในการนำพระประสบการณ์มาทรงงานร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ต่างๆของประเทศ นอกจากนี้ยังโปรดให้คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ฝึกอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและผู้แทนชุมชนเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนภายใต้ยุทธศาสตร์การดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในครั้งนี้เป็นการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์เพื่อควบคุมประชากรสัตว์สร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าเชิงรุกในระดับท้องถิ่นโดยมีทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ร่วมออกหน่วยให้บริการผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งในปี 2567 สำนักงานปศุสัตว์ปทุมธานีบูรณาการร่วมกับท้องถิ่น 7 อำเภอในการควบคุมประชากรรวมถึงเฝ้าระวังเชิงรุกเพื่อรองรับท้องถิ่นปลอดภัยโรคพิษสุนัขบ้าและฝึกอบรมเพื่อสร้างและพัฒนาอาสาสมัครปศุสัตว์ด้านโรคพิษสุนัขบ้าตลอดจนขึ้นทะเบียนสุนัขและแมวในระบบ Rabies One Data โดยได้ผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวไปแล้ว 1,407 ตัวจากเป้าหมาย 1,700 ตัวฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าไปแล้ว 2,479 ตัวจากเป้าหมาย 4,949 ตัวสำหรับวันนี้ให้บริการผ่าตัดทำหมันสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดรวม 128 ตัวและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า 62 ตัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญหิรัญญบัตรสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระสงฆ์ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานตั้งสมณศักดิ์ ที่พระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเชิญหิรัญญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระธรรมวชิระมุนีเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชิระวิมลมุนีศรีวิปัสสนาวรนายกดิลกศาสนกิจพิธานปฏิภาณธรรมสาธกตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิสรบวรสังฆารามขามวาสี สถิตณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้8รูปพร้อมเชิญสัญญาบัตรพัดยศและพระไตรไปถวายแด่พระสงฆ์ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ดังนี้พระพิสารกิจจาภรณ์วัชนะสงครามเป็นพระราชวัชรกิจจาภรณ์สุนทรธรรมวิสิทธิ์มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูปพระศรีวีราภรณ์วัดไตรมิตรวิทยารามเป็นพระราชวชิรธรรมบดีตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูปพระครูไพบูลย์รัตนพรวัดหงส์รัตนารามเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระรัตนรังสีพระครูวิทิตสุตคุณวัดนวลนรดิศเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระมุนีพระครูสุทัศน์สุตกิจวัดพระยาธรรมเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระสุตาภรณ์พระครูศรีวรานุกิจวัดราชสิงขรเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิรานุวัตรพระครูพิสารพัฒนคุณวัดอับสรสวรรค์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิรคุณพระครูโกศลธรรมทัตวัดฮิรันรูจีเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระโกศลพระครูวิสุทธิกิจจานุกรวัดเวรุราชินเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระพัฒนกิจพระครูวิมลธรรมโสพจน์วัดอินทารามเป็นพระราชคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระวิมล และที่อาคารโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดโมลีโลกยารามส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัฏฐนิติดิสถอำนาจองคมนตรีเชิญหิรัญญบัตรพัดยศพระไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระธรรมราชานุวัตรเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชิโรดมปริยัตยาคมธุรโกศลโสพลศีลสมาจารย์บริหารศาสนกิจดิลกตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารพระอารามหลวงมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้8รูปจากนั้นเชิญสัญญาบัตรพัดยศและพระไตรไปถวายแด่พระสงฆ์ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ดังนี้ พระมหาวีรนิตอภิธรรมโมเปรียญธรรม9ประโยควัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารพระอารามหลวงเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระศรีวชรวิมล พระมหาโกสุมันวรโกวิโทเปรียญธรรม9ประโยควัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารพระอารามหลวงเป็นพระราชคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระศรีวชิระปัญญาภรณ์ พระมหาชัยนรงค์ชินวโรเปรียญธรรม9ประโยควัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารพระอารามหลวงเป็นพระราชคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระศรีวชิโรดมพระมหานรินทร์วรเมธีเปรียญธรรม9ประโยควัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารพระอารามหลวงเป็นพระราชคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระศรีวชิระวรเมธีพระมหาสดใสพัทธธรรมโม เปรียญธรรม7ประโยค วัดโมลีโลกยารามราชวรวิหาร พระอารามหลวง เป็นพระราชคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิระโสภิตพระครูธรรมนิเทศวัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารพระอารามหลวง เป็นพระราชคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิรธรรมนิเทศ พระครูปริยัติวชิรธรรม วัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารพระอารามหลวง เป็นพระราชคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระปริยัติวชิรสุธีพระครูโมลีปริยัตยาธรวัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารพระอารามหลวง เป็นพระราชคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระโมลีวชิรธรรม พระครูอาทรวรานุโยควัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารพระอารามหลวง เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิรธรรมาธร
หน่วยงานต่างๆจัดกิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต 18 กรกฎาคม 2567 ที่มูลนิธิพอสวพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 18 กรกฎาคม 2567 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยประชาชนโดยเฉพาะในด้านสุขภาพอนามัยของผู้ที่ยากไร้และด้อยโอกาสในท้องถิ่นห่างไกลและธุรกันดารซึ่งมูลนิธิพอสวได้จัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตมาตั้งแต่ปี 2539 โดยปีนี้เป็นปีที่ 29 ซึ่งนอกจากพิธีทำบุญเลี้ยงพระแล้วยังได้จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวประกอบด้วยแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกรและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขออกให้บริการแก่ประชาชนโดยไม่คิดมูลค่าใน 38 จังหวัดพอสว 41 จุด ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจัดงานวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จย่าเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต 18 กรกฎาคม 2567 โดยมีกิจกรรมได้แก่พิธีทำบุญเลี้ยงพระเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลกิจกรรมตามรอยสมเด็จย่าเรื่องเวลาเป็นของมีค่าเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปเพ้นกระเป๋าผ้าสีสันธรรมชาติโดยนำใบไม้ที่ร่วงหล่นภายในอุทยานมาให้ผู้ร่วมงานสร้างสรรค์ผลงานศิลปะจากสีธรรมชาติลงบนกระเป๋าผ้าเพื่อตามรอยสมเด็จย่าในเรื่องการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ดังคำสอนที่ว่าเวลาเป็นของมีค่าแบ่งกิจกรรมเป็น2รอบรอบละ 29 คนและการแจกหนังสือคำสอนสมเด็จย่ามีเนื้อหาเกี่ยวกับคำสอนของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโดยทรงเป็นแบบอย่างของการดำเนินชีวิตในทุกด้านทรงดำรงพระชนชีพอย่างเรียบง่ายและทรงมีน้ำพระราชฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาแก่บุคคลทุกหมู่เหล่าขณะเดียวกันก็ทรงเป็นพระมารดาที่ประเสริฐยิ่งทรงรับพระราชภาระเป็นหัวหน้าครอบครัวอภิบาลพระโอรสและพระธิดาได้อย่างดีเยี่ยมและทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการอย่างต่อเนื่องยาวนานจนถึงวาระสุดท้ายของพระชนชีพและเสด็จสวรรคตในวันอังคารที่ 18 กรกฎาคม 2538
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2567 โดยในปีนี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อการพัฒนาในพื้นที่เป้าหมายจังหวัดเลยและขอนแก่น 10 โครงการหลักและ 161 โครงการย่อยใน 31 หมู่บ้านและ 123 โรงเรียนขนาดเล็กเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนตามบทบาทของสถาบันอุดมศึกษากลุ่มพัฒนาชุมชนท้องถิ่นหรือชุมชนอื่นตามประกาศกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมเยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะครุศาสตร์และคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยมหาวิทยาลัยมีความโดดเด่นในหลักสูตรดนตรีศึกษาและนาฏศิลป์ให้เป็นครูมืออาชีพและสามารถประกอบอาชีพที่ 2 ตามสาขาวิชาที่เรียนได้สำหรับหลักสูตรวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากโดยเฉพาะทักษะการดูแลกล้ามเนื้อสำหรับนักกีฬาแต่ละประเภทแบบเฉพาะเจาะจงส่งผลให้นักศึกษามีรายได้ระหว่างเรียนเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะมีงานทำ 100%
องคมนตรีเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถประจำปี 2567 ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีนาถประจำปี 2567 ซึ่งมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ร่วมกับหน่วยงานภาคี 26 องค์กรจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดสืบสานรักษาต่อยอดผ่านสีสันพันไม้ตระการตาเพื่อปวงประชาอุดมสมบูรณ์จัดแสดงนิทรรศการผลการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆนิทรรศการมีชีวิตรวบรวมไม้ดอกไม้ประดับกว่า 200,000 ต้นมีกิจกรรมสาธิตการฝึกอาชีพตลอดจนการจำหน่ายสินค้าจากโครงการส่วนพระองค์สินค้าเกษตรสินค้าแปรรูปผลิตภัณฑ์การเกษตรและพันไม้สามารถชมงานได้ระหว่างวันที่ 9 ถึง 14 สิงหาคม 2567
องคมนตรีเป็นประธานมอบระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เบอร์ 5 แก่มูลนิธิโครงการหลวงพร้อมร่วมกิจกรรมการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานมอบระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เบอร์ 5 แก่มูลนิธิโครงการหลวงซึ่งกระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจัดขึ้นและเป็น1ใน 10 โครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อใช้ในกลุ่มอาคารปฏิบัติการของมูลนิธิ 7 อาคารมีกำลังผลิต 72 กิโลวัตต์ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สามารถผลิตไฟฟ้าได้ 107,200 หน่วยต่อปี คิดเป็นร้อยละ 12 ของการใช้พลังงานไฟฟ้า ช่วยประหยัดค่าไฟฟ้า 482,400 บาทต่อปี และยังลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ในช่วงบ่ายเดินทางไปสถานีวิจัยโครงการหลวงแม่หลอดอำเภอแม่แตงร่วมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบพร้อมมอบกล้าไม้ 6,000 ต้นแก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเพื่อนำไปปลูกสร้างป่าและปลูกป่าวนเกษตรในพื้นที่ 72 ไร่ มูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยดำเนินโครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วมตั้งแต่ปี 2565 เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เน้นปลูกพืชเศรษฐกิจในระบบวนเกษตรที่สามารถสร้างรายได้มีพื้นที่ปลูกป่ากว่า 1,600 ไร่และปีนี้มีแผนปลูกป่า 576 ไร่ในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง 5 แห่ง
องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและบริหารโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติวัดป่าดานวิเวกในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดบึงกาฬ ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและบริหารโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติวัดป่าดานวิเวกในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งพระอธิการปรีดาชันทกโรหรือหลวงปู่ทุยเจ้าอาวาสวัดป่าด่านวิเวกได้ขอพระราชทานถวายเพื่ออนุรักษ์ป่าไม้ให้คงความสมบูรณ์และเป็นที่สัปปายะสำหรับพระสงฆ์ในการปฏิบัติกรรมฐานโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ปัจจุบันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้สำรวจและสรุปผลพื้นที่ดำเนินโครงการกว่า 3,500 ไร่ซึ่งได้ขอใช้ประโยชน์ตามระเบียบแล้วพร้อมสำรวจภูมินิเวศจัดทำบัญชีพันไม้เดิมพันไม้และสัตว์ป่าเพิ่มเติมพบว่ามีความหลากหลายมากขึ้นและจัดทำรายงานสรรพคุณของพืชสมุนไพรโดยเฉพาะจันแดงหรือจันเทศและถอดเสี้ยนนอกจากนี้ยังร่วมกับวัดป่าดานวิเวกและชุมชนประสานการทำงานเพื่อสร้างความศรัทธาในการรักษาป่าไม้และรับประโยชน์จากป่าโดยไม่กระทบธรรมชาติ จากนั้นลงพื้นที่ฝายห้วยคลองตอนกลางบ้านนาขามตำบลสีชมพูที่ได้รับการซ่อมแซมฝายใหม่โดยหลวงปู่ทุยเพื่อเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำและสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้ชุมชนชะลอน้ำให้เกษตรกรได้ใช้ประโยชน์โดยไม่ใช้งบประมาณจากทางราชการเพื่อเป็นแบบอย่างให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการน้ำเพื่อชุมชนและราษฎรพร้อมลงพื้นที่โรงเรียนบ้านแสงอรุณตำบลสีชมพูเยี่ยมประชาชนที่มีพื้นที่ติดกับโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติวัดป่าด่านวิเวกสร้างความเข้าใจแก่ชุมชนในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติให้คนกับป่าอยู่ร่วมกันโดยใช้หลักบวรบ้านวัดโรงเรียนสังคมที่เกื้อกูลส่งเสริมช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติวัดป่าด่านวิเวก
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี 18 กรกฎาคม 2567 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สังวาล พระนามเดิมของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ก่อนเสกสมรสกับสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ทรงได้ทุนพระราชทานเรียนวิชาพยาบาลเพิ่มเติมที่สหรัฐอเมริกา นับเป็นโอกาสสำคัญและเป็นจุดพลิกผันยิ่งใหญ่ในพระชนชีพ ในฐานะพระราชชนนีของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รวมทั้งเป็นพระอัยยิกาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในท้องที่ห่างไกล ทรงพบความทุกข์ยากของราษฎร จึงทรงจัดตั้งหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล พระราชทานชื่อย่อ พอสว ปัจจุบันคือหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการตรวจรักษาสุขภาพราษฎรที่เจ็บป่วย และอยู่ห่างไกลสถานพยาบาล ตลอดจนทรงส่งเสริมการศึกษาวิชาพยาบาล และอาชีพพยาบาลให้เจริญก้าวหน้า ด้วยความใส่พระราชหฤทัยในสุขภาพอนามัยของราษฎร ทรงจัดตั้งมูลนิธิธัญรักษ์ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี รวมทั้งมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อทรงทราบว่าตำรวจตระเวนชายแดนสอนหนังสือให้นักเรียนในหมู่บ้านชาวเขา โรงเรียนเป็นเพียงโรงมีหลังคา ไม่มีฝา ไม่มีโต๊ะเรียน จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สนับสนุนการจัดตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้เด็กด้อยโอกาส อีกทั้งเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดน พระราชดำรัส ฉันจะปลูกป่าบนดอยตุง ก่อให้เกิดโครงการพัฒนาดอยตุงพื้นที่ส่งงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ฟื้นฟูป่าไม้ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ เกิดการตื่นตัวเรื่องอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งยังได้พัฒนาคุณภาพชีวิตชาวไทยภูเขา ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ พระราชกรณียกิจนานับประการ ทรงได้รับยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลก ปีพุทธศักราช 2543 จากองค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ในฐานะที่ทรงมีผลงานดีเด่นเพื่อส่วนรวมในด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์ประยุกต์ การพัฒนามนุษย์ สังคมและสิ่งแวดล้อม พระมหากรุณาธิคุณยังคงซาบซึ้งตรึงใจ ทรงเป็นแม่ฟ้าหลวงของชาวไทยภูเขา และทรงเป็นสมเด็จย่าของปวงชนชาวไทย